สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญเนาะตัดทรงสไลด์ไล่ระดับสร้าง layer สูงนะคะทรงนี้เวลาเซตทรงมาก็จะมีความคล้ายๆกับทรง wolf cut แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็น wolf cut แบบเต็มตัว เพราะว่าวันนี้ลูกค้าของเราเนี่ยไม่ต้องการเอาความยาวออกในส่วนของผมด้านในนะคะ ในส่วนของผมด้านสั้นแน่นอน เอ้ยในส่วนของผมด้านนอกนะทุกคนแน่นอนเนาะเวลาที่เราสร้าง layer ขึ้นไปสูงเนี่ยผมชั้นนอกเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นๆไล่ลงมา ชั้นนอกก็จะสั้นกว่านะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ตัดในแนวเนี้ยหนึ่งต้องการให้ผมมีความฟูมากขึ้น เพราะว่าลูกค้าเป็นคนที่ค่อนข้างผมตรงนะคะ เราสามารถตัดได้ทั้งตอนแห้งและตอนเปียกเนาะส่วนใหญ่แล้วช่างขวัญจะตัดผมตอนเปียกแล้วก็มาเช็คในตอนแห้งนะคะ แล้วก็จะเป่าธรรมดาในกรณีที่เหมือนกับลูกค้าอยู่ที่บ้านนะคะ ที่เราเป่าผมเองเนาะมันก็จะทำให้